อ่ะสมมตินะ ภาษาอังกฤษได้
ได้ครับได้
เก่ง ภาษาจีน
ภาษาจีนโอ้โหผมถนัดเลย
ภาษาไทย
โอ้ยอันนี้ก็ต้องได้อยู่แล้ว
เออก็เก่ง
อ๋อแล้วไม่มีต่อ
ถนัดปูอย่างเดียวนะ Blackhead แล้ว ตายแล้วก็อยู่ไม่ถึง
ตายเลย
Whitehead หรอก
โอ้โห
ดูจากสภาพร่างแล้วเนี่ย ไม่น่าอยู่ถึง
ใช้คำว่าสภาพร่าง
ขอให้ได้แล้วกัน
ได้แชมป์ใช่ไหม
ตีนกูนี่แหละ
ทุกตอนบ็อกเซอร์ของคนคิ้ว ไม่เห็นมีรูใส่หัวเลย
กางเกง
ขอขอบคุณสถานที่บอร์ดเกมไนท์และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Buff Talk รายการที่เราจะถอดสมองและมาลองคุยกันครับ สำหรับ อี พี นี้ครับ พบกับพี่ปู Blackhead สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าพี่ปูเป็นไงบ้างครับเคยดูรายการนี้ไหมครับ
เคยครับ
อืมเป็นไงครับสนุกไหมฮะ
คนตีนดีชอบใช่
กวนตีนนี้ ได้สาระไหมครับรายการนี้
ไม่เคยได้อะไรจากรายการนี้เลย
อ๋ออันนั้นแหละครับเป็น สิ่งที่เราอยากจะให้นะครับ
ภูมิใจใช่ไหมฮะ
คือความ ครับคือความไร้สาระ เอาครับเดี๋ยวเริ่ม คำถามแรกเลยนะครับ อยากให้พี่ปูแนะนำตัวนิดนึงครับว่าทำอะไร ยังไงบ้างครับตอนนี้
อานนท์สายแสงจันทร์ครับ
ครับ
ปู Blackhead ครับ
เป็นตำแหน่ง
เป็นนักร้องนำวง Blackhead
อ๋อเป็นนักร้องนำนะครับ ชื่อพี่ปูใช่ไหมครับพี่ปูทีนี้ผมอยากรู้ว่า ชื่อปูเนี่ย แล้วปูเก่งสมชื่อไหม
ปูเก่งสมชื่อไหม
ครับ
อ่ะสมมตินะ ภาษาอังกฤษได้
ได้ครับได้
เก่ง ภาษาจีน
ภาษาจีนโอ้โหผมถนัดเลย
ภาษาไทย
โอ้ยอันนี้ก็ต้องได้อยู่แล้ว
เออก็เก่ง
อ๋อแล้วไม่มีต่อ
ถนัดปูอย่างเดียวนะ
อ๋อ
ปูเก่งที่สุดละ
โอเคเพราะว่าถ้า ถนัดอย่างอื่นก็ต้องเป็นชื่ออื่น ก็เลยเป็นชื่อปูอย่างเดียว โอเคครับ คือช่วงนี้ ไม่ค่อยเห็นผลงานของ Blackhead เลย อยากรู้ว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างครับ
ก็ หลังๆมันไม่ค่อย blackhead มันก็
อืม
ไปทำ goldhead บ้าง
อืม
pinkhead บ้าง
โอ้โห มันก็เลยไม่ไม่สามารถที่จะกลับมาทำ Blackhead ได้อะ
กลับไปทำ blackhead ไม่ค่อยได้
โอ้อย่างนี้ก็ต้องต้องต้องรอ
ก็ต้องรอมันไปอีกนะ
รอให้ เราเบื่อ Go Ahead ก่อน
คงรอไปอีกนานนะเพราะว่ามันกลับมาเป็น black ไม่ได้แล้วล่ะ
โหอย่างนี้แฟนเพลงก็ต้อง ต้องต้องต้องใช้เวลารอนานขนาดไหนครับเนี่ย
ถ้าหลักๆแล้วน่าจะเป็น whitehead พอจะได้อยู่
อืม อันนี้คือคือแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่รออนาคตอย่างเดียว
โอ้โห ซึ่งซึ่งตอนนี้เราทำ Go Ahead เพราะว่าไม่อยากเป็น White Head หรือเปล่า
ใช่
โอ้โหอันนี้ก็เป็นเป็น สิ่งที่เอ่อ เขาเรียกว่า อาจจะยากและ
มันน่าเศร้านิดนึงตรงที่เรากลับไป
Blackhead
blackhead ไม่ได้ละ
เอ๊ะแต่จริงๆผมแอบเห็นมี Blackhead อยู่นิดๆนะครับ
มันกำลังจะไป
อ๋อกำลังจะไปแล้ว เพราะนั้นเราเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าตอนนี้ผลงานมันยังตีกันอยู่
ใช่
ระหว่าง สามผลงานเลยป่ะครับทั้ง Blackhead Whitehead Goldhead
มันกำลังแบบเกลือกกลั้วกันอยู่นะตอนนี้เรากำลังตัดสินใจกันอยู่ว่า
อืม อนาคตจะจะทำยังไงกับมันครับ
อนาคตก็คงต้องไปทาง whitehead มากกว่า
อ๋อ
มันเลือกไม่ได้นะ ชีวิตคนเรานะ
เขาเรียกว่ามันมันเป็นอะไรที่ สัจธรรม
ใช่
อนาคตอย่างผมนี่ก็ต้องต้องต้องเป็นเหมือนกันไหม
ดูทรงแล้วเนี่ย มีความเป็นไปได้สูง อนาคต อีกไม่นานนะ
อืม
หรืออาจจะอยู่ไม่ถึง whitehead ก็ได้
อืม อ๋อก็คือจะเป็น Blackhead ตลอดเลย
blackhead แล้ว ตายแล้วก็อยู่ไม่ถึง
ตายเลย
whitehead หรอก
โอ้โห
ดูจากสภาพร่างแล้วเนี่ย ไม่น่าอยู่ถึง
สภาพ ใช้คำว่าสภาพร่าง โอ้โห ก็น่าน่าเขาเรียกว่าน่าเห็นใจ
น่าสงสารเลยล่ะ
น่าสงสารนะครับน่าเวทนา
อย่างยิ่ง
มาถึงคำถามต่อไปครับ อ่าอันนี้ทีมงานเราไป รีเสิร์ชหาข้อมูลว่าพี่ปูเนี่ย เกิดวันที่หกมิถุนายนก็คือวันที่หกเดือนหกถูกต้องไหมฮะ
ถูก
โอ้โหก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยมากหกเดือนหก ทีนี้อยากรู้ว่าทุกปีที่เป็นหกเดือนหกเนี่ย พี่ปูฉลองวันเกิด ยังไงครับ
ไม่ได้ทำอะไรมาก นั่งรอว่าเราจะเก็บโค้ดฟรีได้จาก แอปพลิเคชันไหนได้บ้าง
อืม มีแอปพลิเคชันอะไรบ้างครับที่
ลาซาด้งนี้ ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งกับลาซาดุ้ง
ใช่
โอ้โห
เก็บโค้ดฟรีเพราะว่า เล็งร้าน sex shop ไว้เยอะมาก
อ๋อในนั้นมีมีเยอะมากเลยครับ
เยอะ
โอ้โหแล้วเป็นไงได้ได้ของมา
เนี่ยรอเนี่ยหกเดือนหกนี่แหละ
อ๋อกำลังจะถึงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่แคปไว้หลายอันละหลายหลายสินหลายสินค้าละ
แค่อะไร โห ก็ถือเรียกว่า อ่า เอางี้ด้าน อ่าเดี๋ยวผมฝากพี่ปู ช็อปให้ผมนิดนึง นะ
อะไรอ่ะ
อ่าผมอยากได้ ดิวโด
อืม
ครับผม
ดี
ผมอยากอยากลอง
อันนี้ไม่น่าไม่น่าจะต้องรอหกเดือนหกนะ
ทำไมครับ
ราคามันไม่สูงมาก
อ๋ออ่ะทำไมพี่ปูรู้ครับ
อ่ะก็จะดูบ่อยๆเพราะว่ารอเลยรอจังหวะเลย เราเล็งตุ๊กตายางไว้อะ
อ๋อ
อยู่หลายตัว
อ๋อ
หลายชาติหลายเชื้อชาติอยู่เหมือนกัน
โอ้ อ๋อตุ๊กตายางก็มีหลายเชื้อชาติ
มีหลายเชื้อชาติเลย
เฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับ แล้วพี่ปูชอบตุ๊กตายางเชื้อชาติไหนฮะ
ญี่ปุ่น ซอฟซอฟ
ญี่ปุ่น แสดงว่าต้องเป็นแบบแนวแบบอนิเมะ อ่า
ใช่เราชอบอะไรชอบซอฟซอฟนะ
ซอฟซอฟ
อืม
ถ้าอนิเมะญี่ปุ่นนี่ผมเดาน่าจะเป็นกับตุ๊กตายางที่เป็น จอมมารบูใช่ไหมฮะ
เราชอบแบบนี้ใช่ไหม
สีชมพูครับ
โอ้โห
อ๋อ มันดูแบบน่ารัก
แต่ที่เราเล็งนี่เราเล็ง อี คิว ซังนะ
โอ้โห ใช้หมองนั่งมาธิเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ใช้หมองอย่างเดียวแล้วล่ะถ้า อี คิว ซังมาต้องใช้หลายอย่างเลย
โอ้โห ก็ถือว่าเป็นเป็น ตัว Limited Edition เลยตัวนี้ นะครับ
น่าสนใจ รอกันเพียบตอนนี้ แต่เรารอโค้ดฟรีอย่างเดียวไง
โอ้ โอเคงั้นก็ต้องรอวันที่หกเดือนหกนะครับ
หกเดือนหกจับจ้องเลย
เพราะจะได้ส่วนลดเยอะมาก เลือกเป็นมือหนึ่งหรือมือสองครับ
อยู่ที่ทุนทรัพย์นะ แต่ถ้าแบบ
อืม
เอาความเป็นไปได้แล้วซื้อได้หลายๆตัวนะ
อืม
ก็ซื้อมือสอง
ซื้อมือสอง
เรามาล้างเอา
อ๋อ
เอามาซักตากแดดบ้านเราดีไง
ก็ จะซื้อหลายๆตัวด้วยเหรอครับ
ซื้อหลายๆตัว
โอ้โห
ซ้ำๆไม่ค่อยชอบ
อี คิว ซันแก๊ง
เป็นครอบครัว อี คิว สั่ง มาหมด
มาหมดเลย
ใช่
คนนี้ผมนึกภาพออกเลยนะฮะ เป็นพี่ปูนั่งแล้วก็เป็น อี คิว ซังแก๊งอยู่ข้างหลังโอ้โห
เห็นภาพ
แสดงว่าภาพเดียวกันกับพี่
คิดดูเรานั่งอยู่เนี่ย หัว อี คิว สั่งอยู่นี่แล้วรูป
อ๋อ นางนอนอยู่
ใช่
แก๊งเขามีใครบ้างครับ
แก๊งอาจจะมี
ชินิมอน
มีชินิมอนซัง
ชินิมอนซัง
มีนี่นะ ตุ๊กตาเรียกฝน
โอ้ เอาเหมือนกันนะครับตุ๊กตาเรียกฝน
อันนั้นไม่ใส่อะไรเลยไงมีผ้าคลุมอย่างเดียว
มีผ้าคลุมอย่างเดียว
มาแต่หัว
โอ้ยถ้า ถึงวันนั้นวันที่หกเดือนหก เดี๋ยวพี่ปูผมขอเข้าไปดูด้วยคนได้ไหม ผมอยากอยู่ในบรรยากาศ
จะมาดูว่าใช้ยังไงหรือ
อีก อ่าดูผมอยากเอาง่ายๆผมอยากเจอ อี คิว ซังแก๊งครับ ได้ฮะ
ได้ได้เดี๋ยวซื้อมาครบแล้วก็จะเรียก
โอเคครับ ครบเซตเลย โอเคครับขอบคุณครับ มาถึงอีกเรื่องนึงครับที่อยากถาม รู้มาว่าพี่ปูเนี่ยเชียร์ทีมลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ
อืม
อืมงั้นดีเลย ผมอยากรู้ครับว่า ความรู้สึก ตอนนี้ที่เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นยังไงบ้างครับ
มันคล้ายๆถ้าดูจากสภาพสภาพทีมนะ
ครับ
เหมือนคล็อปแม่งพาลูกทีมไปแดกซอยจุ
อืม
แล้วขี้แตกทั้งทีมเลย
โหป่วยทั้งทีม
ลงเล่นทีละถ้วย ไม่มีแรงไม่มีจินตนาการ
ไม่มี passion
อยากจะวิ่งไปขี้อย่างเดียว
โหอยากรีบกลับบ้าน
กลับบ้านปวดขี้ปวดท้องไม่มีแรง
อืม
น่าจะอาหารเป็นพิษ
อืม
อาการประมาณนั้น
โหก็เป็น เรื่องที่ค่อนข้างน่าเศร้านะครับสำหรับ แฟนๆลิเวอร์พูลนะครับ อย่างนี้มีมีสิทธิ์ตกชั้นไหมครับปีนี้
ก็ ไอ้ตกชั้นไม่แน่
อืม
ไอ้ตกเก้าอี้ไม่แน่นะ
อ๋อ ก็เก้าอี้แข็งแรงอยู่ครับไม่ไม่น่าจะตก
ก็ไม่ต้องถามเยอะนะเรื่องลิเวอร์พูล
อืมแต่ผมเชียร์แมนยูนะครับอันนี้บอกก่อนผม
เออ ก็ดีอยู่นะ
ค่อนข้างหนาวข้างบน
อ๋อ
โอ้เคยแสดงว่าฤดูกาลนี้ก็คือไม่ได้อยู่โซนข้างบนเลยอยู่แต่เขาเรียกว่าทีมกลางตารางใช่ไหมตอนนี้ โอ้ก็อันนี้ถือว่าเป็นเป็นตัวแทนจาก ทีมแมนยูคนหนึ่งนะครับว่าสงสารมากนะครับน่าเห็นใจ แล้วก็ น่าสมน้ำหน้าด้วยนะครับ ก็
อยู่ให้ได้นานๆนะข้างบนอ่ะ
อ๋อได้ครับตอนนี้ผมพูดได้หมดเพราะผมลุ้นสี่แชมป์นะครับ
อืม ขอให้ได้นะ
ได้แชมป์ใช่ไหม
ตีนกูนี่แหละ
อ๋อโอเคงั้นไปคำถามต่อไปนะครับ อีกคำถามหนึ่งครับเกี่ยวกับเพลง ที่ทำให้คนรู้จักมากเลยเพลงหนึ่งคือเพลงยืนยันอยากรู้ว่ายืนยันก็ยี่สิบแปดปีแล้วเนี่ย พี่ปูเมื่อยบ้างไหมครับ
ก็ไม่รู้สึกเมื่อยอะไรนะ ก็สบายดีอะ
ไม่เมื่อยเลยครับ แต่ผมรู้สึกหนักๆตรงไหล่แล้ว นะครับ
เหมือนผีอำไหมเหรอ
อืมน่าน่าจะน่าจะประมาณนั้นแต่หนักข้างเดียวตอนนี้ครับน่าจะอำข้างเดียว
แต่ทำไมเราไม่รู้สึกอะไรเลย
นะครับ โอ้โหก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับ
แต่แต่เข้าใจแล้วใช่ไหมว่ายืนยันมายี่สิบกว่าปีไม่ไม่เมื่อย
อ่า ไม่เมื่อยเลยโอ้โหเก่งมากนะครับ โอเคแล้วเราเมื่อไหร่ครับ
เมื่อไหร่จะเมื่อยล่ะ
ไม่เมื่อไหร่มึงจะสั่งคัดเนี่ย
คัด
คำถามต่อไปครับเป็นเรื่องแบบว่าการ เขาเรียกว่าการดูแลรักษา ผิวหน้าอะไรอย่างนี้ ผมอยากรู้ครับเนี่ยเนี่ยคือเท่าที่ดูพี่ปูแบบดูแบบดูเด็กมากเลยเนี่ยอยากรู้ว่าพี่ปูมีเคล็ดลับยังไงครับ ที่แบบให้ดูเด็กตลอดเลย
ก็ จริงๆส่วนใหญ่ไปเที่ยวกับเพื่อนๆไปที่ไหนก็แล้วแต่
ครับ
เพื่อนๆเขาชอบเรียกเด็ก
อืม
แต่เราแบบไม่ค่อยมีตังค์นะ
อืมครับ
อีกอย่างบางทีก็ดื่มไปเยอะ
อืม
ก็แบบ ตรงตาพร่ามัว
ครับ
มองอะไรไม่ค่อยชัดเจน ก็ไม่ค่อยกล้าเรียกเด็ก
อืม
ก็เลยนั่งดูอย่างเดียว
ดูอย่างเดียว
ก็เลยดูเด็กตลอดเวลา
แล้วเราดูให้เพื่อนด้วยไหมครับเวลาไปแบบเอ้ยเพื่อนคนนี้ต้องเด็กคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ไม่ ไม่ได้ดูให้เพื่อนหรอกนะเพราะให้เพื่อนๆเขาจัดการกันเอง
อืม อ๋อเพื่อนๆจัดการกันเอง
นอกจากเราจะนั่งดูตลอดเวลา ดูเด็กตลอดเวลาแล้วก็นั่งดูเพื่อนๆด้วยว่าไหวหรือเปล่า
โอ้ อืมถ้าไม่ไหว
ถ้าเพื่อนไม่ไหวแล้วก็ เข้าไปดูเด็กอีก
อ๋อดูแลเด็กๆโอ้
ดูแลเด็กอีกทีนึงแทนเพื่อน
ก็เรียกว่าเป็นเป็นเพื่อนรักเลยนะครับแล้วเพื่อนรู้ตัวไหมครับตอนนั้นที่เราไปดูเด็กให้
ใช่ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ตัวหรอกเวลามันทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยรู้ตัวหรอก
โอ้ โอ้ อันนี้ถือว่าเท่าที่ฟังแล้ว พี่ปู มีความฉลาดด้วย คือเราไม่ต้องจ่ายเงินเองด้วย
ไม่นะเราไม่ค่อยมีอะไรพวกนั้นอยู่แล้วจริงๆแล้วเราไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วเราก็บอกแล้วว่าเราสายบุญ
อืมอ่าอ่าใช่ใช่เมื่อกี้บอกสายบุญอยู่แล้ว
ใช่
เราไปดูเฉยๆนะครับแต่แต่ไหนๆเพื่อนเขาก็เรียกแล้ว
ก็ เออ
จะให้แบบสูญเปล่าใช่ไหมครับเราก็
ใช่ถ้าเพื่อนไม่ไหวแล้วก็อ่ะเดี๋ยวดูเด็กให้
อ่าดูแลดูแลใช่
เรียกว่าเรียกว่าไม่ได้ดูห่างๆดูแบบใกล้ชิด
อืม ใกล้ชิดเลย
ดูเด็กตลอดเวลาแบบใกล้ชิดด้วย
โอ้โห ถ้าเพื่อนๆดูอยู่เพื่อนๆรู้แล้วนะครับตอนนี้ ว่าพี่ปูดูให้ตลอด
มันอาจจะเพิ่งรู้เพราะตอนนั้นมันไม่รู้หรอก
ไม่รู้
ว่าเด็กที่ดูแลเนี่ยหายหายไปไหนบ้าง
อืม อืม
สงสารเด็ก
โอ้โห สงสารเด็กนะเราก็ต้องดูแลเขานะครับ
ใช่
ดูอย่างเดียวหรือเปล่าครับหรือว่ามือไม้ไปด้วย
มันก็ต้องมีมือไม้ไปด้วยบ้าง
อืม
เวลาคนมันดื่มกันนะนะมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วต้องมี
อ่าก็ต้องมี จับกงจับแก้วอะไรกัน
มือไม้คอยอธิบายว่า
อ๋ออธิบาย
อย่าทำอย่างนี้นะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อย่าทำอย่างนี้
ไม่เอาสิอย่างงี้
ผมไม่เอานะ
อ๋ออย่าทำอย่างนี้
น้องเข้ามาอย่างนี้
ใช่
อืม
พี่เขาเมาแล้วเออ
อ๋อ
ประมาณนั้นก็ต้องใช้มากมือไม้นะ
อืมก็ต้องมือไม้เราต้องเป็นภาษามือไป
เพราะเราเองก็ดื่มใช่ไหมแล้วก็คงประคองร่างกายเราไม่ค่อยไหว
อืม อ๋อเราก็ต้อง
อืม ใช่บ้าง
จับนู่นจับนี่แบบเออ
บ้างอะไรอย่างนี้
เวลา
อธิบายยากอ่ะ
เพราะเราเดี๋ยวเราแบบล้มเซอะไรอย่างงี้เราต้อง
ใช่ ใช่
บางทีก็ต้องจับสองมือ
ใช่เพราะอายุเยอะแล้วมันประคองตัวเองยากอยู่
นะครับ อืม โอ้โหนะครับ อันนี้มาจากคอมเมนต์หลายๆคนเลยที่แบบว่าเห็นพี่ปูในแบบในสื่อต่างๆ
อืม
คอมเมนต์บอกว่า ผ่านมาประมาณแบบยี่สิบยี่สิบปีแล้วเนี่ย พี่ปูแบบ ดูไม่แก่เลย
อืม
บางคนสงสัยครับพี่ว่า พี่เป็นแวมไพร์หรือเปล่า
เฮ้ย แวมไพร์อะไรแวมไพร์ไม่มีจริง
อ๋อมันเรื่องไร้สาระ
ไร้สาระ
ใช่ไหมครับไร้สาระ
ไม่มีหรอกแวมแวมไพร์
อืม เอองั้นเอ้ยทีมงานเอากระเทียมมาให้พี่ปูหน่อย
มาใหม่ปะ เหม็น
อ๋อเป็นคนไม่
เหม็นห้องส่งทั้งหมดเออ
อ๋อเป็นเป็นคนที่แบบกลิ่นกระเทียมก็ปกตินะคนคนเขา
เนี่ย เนี่ย แพ้ภูมิแพ้
อ๋อเป็นภูมิแพ้ด้วยโอเคงั้นไม่ต้องเอามา
แพ้กินกระเทียมแพ้กินอะไรพวกเนี้ยกินแรงๆไม่ได้
อ๋อก็จริงๆก็ปกติคนทั่วไปเขาบางคนเขาก็แพ้กลิ่นพวกนี้ งั้นเดี๋ยวทีมงานเปิดให้แสงแดดเข้ามาหน่อยเยอะๆหน่อยมันมืด ได้ไหมเดี๋ยวเปิดเปิด
เฮ้ยเปิดมาแล้ว
อ่ะทำไมครับ
ผิว ไวต่อแสงแดดมาก
อ๋อแสง ยู วี อันนี้ไม่ได้เลย
ใช่นี่วันนี้เราไม่ได้ทาครีมมาด้วยไง
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวผิวเสียใช่ไหมครับ
ผิวเสีย ไม่ได้ไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างนี้นะแบบ
โอเค
ไม่ได้เลยอ่ะ
อื มอ๋อแต่แต่ไม่เกี่ยวกับแวมไพร์เลยไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ไม่
มันมันไม่
ผิวไม่ได้เสียแล้วมันโอ้เวลาดำแล้วมันยากไงกว่าจะคืนสภาพ
อ๋อโอเคโอเคได้ครับไม่ไม่เป็นไร งั้นงั้นผมขอลองอีกอีกอย่างหนึ่งแวมไพร์มันต้องชอบดูดเลือดตรงคออ่าเดี๋ยวผมลองนี่นี่พี่ปู
อืม
นี่นี่ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ นี่นี่ เอ้ย อันนี้แวมไพร์ปะเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ
มีเขี้ยวอ่ะ
ไม่ใช่จ้า พี่เบิร์ด
อ๋อพี่เบิร์ด
เบิร์ดจ้า แฟนจ้าเบิร์ดมาแล้วจ้า
อ๋อ พี่เบิร์ดมีเขี้ยว แล้วผมเห็นผลงานล่าสุดของพี่ปูครับ คือ Boy Band The Series ใช่ไหมฮะอันนี้
ใช่ครับ
อันนี้ on air ช่องไหนครับอันนี้
ที เอ็ม ยี่สิบห้าครับ
อ๋อ แต่ที่สำคัญเลย ในเรื่องนี้พี่ปูได้รับบทเป็น มาดามพอลลี่ อยากรู้ว่าทำไมถึงได้รับบทนี้ครับ
จริงๆมันก็มาจาก แต่เหมือนเราเห็นตัวเองตั้งแต่เพลงยิ่งโตยิ่งสวย
อ
อืมื
ม อันนี้คือพูดถึงตัวเองนะครับเล่าถึงตัวเอง
ใช่ ไม่มัน ก็ไม่ค่อยมีคนรู้นะเรื่องนี้
ครับ
เพราะจริงๆแล้วเราเราเขียนให้ตัวเองเขียนอวยตัวเอง
ยังไงครับ
ยิ่งโตยิ่งสวยแล้วก็ยัง อยากจะบอกว่า ภายในลึกๆของเรามันยังไง
อืม
อืม พอหลังๆมาแล้วก็เดี๋ยวนี้โลกมันเริ่มเปิดเผยขึ้นได้เรื่อยๆแล้วไง
อืมโอ้
แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย มีหนวดเล็กๆอย่างนี้มันก็ดูเซ็กซี่ดีเนาะ
อุ๊ย ไม่ไม่ครับไม่ไม่ได้
จริง มีหนวดเล็กๆอย่างนี้แหละมันกำลังดี
อืม
คิดถึงเวลามันใส่ซอกคอสิอ๋อ
โห ขนลุกหมดแล้วเนี่ย
จริงมันดูดีจริงๆนะ มันเกงฟิตๆอย่างนี้มันก็
แต่
ดูจอโทรทัศน์ด้วยแบบ
อืม
มันก็เหมือนซื้อซื้อกล้องมาใหม่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ดูแล้วน่าจะเป็นข้าวหลามเท่าศอกกระบอกละสิบบาท ครับ
นี่คืออะไรวะ
มันเท่าศอกอะครับเท่าศอกเลย
อืมนี่น่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยเนอะ
อ่า โอ้ก็อันนี้ผมเชื่อแล้วครับว่ามาจากเพลงยิ่งโตยิ่งสวย
ใช่เขียนให้ตัวเอง
อืมเครียดไปคำถามต่อไปเลยดีกว่าจะได้จบจบ ก่อนจากกันอยากให้พี่ปู ฝากผลงานนิดนึงครับว่าตอนนี้
อ่า
มีอะไรบ้าง
ก็อยากฝาก Rockstar Cafe นะครับเพจ Rockstar Cafe ก็เป็นเพจที่
อ๋อ
มี คอนเทนต์ ก็เกี่ยวกับดนตรีนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในยุค ใกล้ๆปี เก้าสิบอะไรอย่างนี้ก็
อืม ก็ฝากแฟนๆรายการเข้าไป unlike นะครับ
ครับ unfollow นะครับ
unfollow ได้ครับ
ดับ subscribe ดับไป
ได้ได้ครับ
ไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะครับ
อืมครับดีครับ
ไปดูกันเข้าไปแวะเข้าไปดูได้
ได้ได้ครับ
แต่ไม่ต้องสนใจไม่ต้องกดไลค์
ไม่ต้องแชร์ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเข้าไปดูเฉย
เราจะมีทั้งการแปลงเพลง แปลงฟัน
ๆอืม
แล้วก็แปลงเพศ
อืมครับและ นอกจากเพจ Rockstar Cafe มีอะไรไหม
ก็จะมี ซีรีส์ช่องจี
อืม
เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ
ครับ
จะออนวันแรกวันที่ สิบหก เรื่อง Boy Band The Series
อืม อืมครับโอเค
ครับ ที่ได้รับบทเป็นเป็นตัวของตัวเอง
เป็นตัวของตัวเองแสดงว่าอันนี้ยังอันนี้คือฝืนอยู่
อ่าเป็นตัวของใครไม่รู้
โอเคครับ อ่ะสุดท้ายครับ อยากให้พี่ปูร้องเพลงของ Blackhead แบบ ปิดรายการเราสักเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ปูร้องเพลงอะไรดีครับ
เอาเป็นเพลงที่ สนุกสนุกดีกว่า
อ่าได้ได้ครับ
อ่า เพราะรายการนี้เป็นรายการที่ไม่ค่อยมีสาระอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับพี่ปูรู้เลยใช่ครับเพลงอะไรครับ
ต้องเอาเพลงสนุกสนุก ใช่ เพลงกระซิบ
อ่าเพลงนี้ก็คือ ตามผับบาร์นี่เปิดเล่นกันประจำอยู่แล้วถ้างั้นเดี๋ยวผมผมเล่นกีตาร์ให้พี่ปูร้องดีกว่า
ใช่
ดีไหม
เฮ้ย เล่นเป็นด้วยเหรอ
ต้องใช้คำว่า ถ้าผมเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าผมเกิดทัน Blackhead ผมก็ได้เล่นแทนพี่เอกแล้ว ครับ
อ๋อ
ใช้คำนี้ดีกว่า
แต่ถ้าเล่นแทนพี่เอกก็ไหลมารวมกันอยู่ดีเนาะ
อ่าครับเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นให้
โอเคเอาเอาเอาสิสิ เพียงกระซิบนะ
เพียงกระซิบนะครับเอาเป็นท่อน ท่อนท่อนแบบว่าท่อนฮุกเลย
ท่อนที่
ท่อนที่เขาเขาร้องกันฮิตพีคเลยใช่ครับผมขอตั้งสายนิดนึง
พีคพีคสุดๆเลยนะ
โอเคได้แล้วครับ สามสี่
รักมันมุนละไมติดตัวไว้ในความทรงจำทุกทุกการกระทำจดจำไว้ พิษรักร้อยระบมคืนและของโทษโซนาจดจำไว้จนชีพวายเย็ดเฮีย นี่จะด้านด้านเล่นอีกเหรอ เล่นเฮียอะไรไปเนี่ยฮะ เฮ้ยยังอีกยังยังหน้าด้านหน้าด้าน
พี่ปูทำไมท่อนฮุกมันนานจังครับ
ไม่เกี่ยวเหรอไม่รู้ตัวเลยนะว่ามันนาน
มันเป็นท่อน
มันยังเหลืออีกเยอะเลยนะเนื้อ
เหลืออีกเยอะเลยครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเล่นอีกหน่อยเลย
เนื้อยังเหลืออีกเยอะเลยนะ ยังอีกนะไอสัตว์ หน้าด้านชีพหาย ไอ้เหี้ยเอ้ย
อันนี้ท่อนฮุกจบยังครับเนี่ย
ยังสิ
ยังอยู่เหรอครับ
ยังมีอีกหลายคนเลยที่อยากจะร้องท่อนเนี้ย
นะครับ
เออแต่ไม่ได้คงไม่ได้พี่คนเดียวหรอกที่อยากจะร้องให้
นะครับ
ให้มึงฟังอ่ะ
อ๋อ
อืมถ้ามึงยังเล่นอีกนะ
โอเค
เนื้อมันจะยาวกว่านี้เยอะเลย เอายืนยันไหมยืนยันเอายืนยันสักหน่อยไหม
ฮะ
ยืนยัน
เอาเป็นว่า
ยืนยัน เอายืนยันสักหน่อยไหม
เอาเอาเพลงเพลงกระซิบพอดีกว่า
อ่า
ครับโอเคอันนี้อันเมื่อกี้คือ
พอแล้วล่ะพอแล้วล่ะพอแล้วล่ะเดี๋ยวยืนยันจะมา
อ๋อเหรอครับ
อืม
อ่า พี่เขาบอกพอแล้ว
โอ้โหมันสงบเงียบดีขึ้นเยอะเลย มันดีขึ้นเยอะเลย
เป็นไงฝีมือเล่นกีตาร์ผมเป็นไง
มึงอย่าเล่นเลย
อย่าเล่นเลย
เอออย่าเล่นเลยดีกว่า
นะครับมันเดี๋ยวพี่เอกจะไม่มีงานทำ
สงสารมัน สงสารคนฟังอ่ะ
อ๋อนะครับ
อืม
อืม
อย่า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 
อ๋อ
วางไว้นั่นละ ถ้าจะไม่เล่นมีมียืนยันแน่มียืนยัน
อ๋อมียืนยันโอเค มึงก็ไม่ขัดสักที
ไหลจัง
กำลังจะบอกว่าเอ้ยขอยืนยันอีกสักหน่อยได้เหรอวะ